สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่มวกเหล็กนะครับท่านรู้ไหมครับว่าที่นี่ที่เรามาทำแผ่น EPD โฟมกันที่มวกเหล็กไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับเพราะที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของธุรกิจที่ทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ครับเรื่องแผ่น EPD นั้นเป็นแค่เรื่องของการป้องกันความร้อนเป็นระเบียงเป็นสถานที่ที่จะมาถ่ายรูปสวยๆกันในภายหลัง ลองไปฟังเสียงเจ้าของธุรกิจท่านหนึ่งที่มีธุรกิจมากมายเลยที่กำลังทำอยู่ที่นี่ลองไปฟังเสียงกันดูครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุ่นกับน้องเป้นะคะ
สวัสดีค่ะ
จะมีสินค้าเกษตรนะคะ
อืม
ที่ลดต้นทุนนะคะ อันเนี้ยดีมากๆเลยนะคะ ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะคะ ตอนนี้นะคะ ปุ๋ยเคมีนะคะ กระสอบหนึ่งนะคะ ลูกละ1,000 กว่าบาทนะคะ แต่ตัวเรามีตัวช่วยนะคะ อันนี้1ซองเทียบเท่ากับปุ๋ยเคมี10กระสอบเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยซองแค่450นะคะ ปรับสภาพดินได้ถึง5ไร่นะคะ แล้วยังบำรุงได้ถึง20ไร่นะคะ อันนี้ถือว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจริงๆนะคะ ของเรานะคะ ตรงนี้พี่เขามาศูนย์เรียนรู้จักรทองนะคะ ของเราตอนนี้มี3ตัวนะคะ เราจะมาแนะนำนะคะ อันนี้ตัวที่1นะคะ สูตรบำรุงดินนะคะ ได้ทั้งปรับสภาพดิน บำรุงพืช แล้วก็ฮอร์โมนนะคะ แล้วตัวที่2อันนี้นะคะน้องเป้โชว์
สูตรบำรุงค่ะตัวนี้
ค่ะ อันนี้คือทางใบนะคะ อันนี้นะคะ
เร่งผลผลิต
เร่งผลผลิตนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับทางใบอย่างเดียวนะคะ แล้วตัวนี้ตัวใหม่ตัวนี้นำเข้าจากประเทศอินเดียนะคะ
นี่น้องใหม่ล่าสุด
อันนี้ไม่ต้องหมักนะคะ อันนี้ย่อย
สูตรย่อยสลายค่ะได้ถึง1
ค่ะ
ตันเลยนะคะ
เนี่ยสุดยอดมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อที่ไหนน้องเป้
เพจจักรทองหัวเชื้อจุลินทรีย์สูตรเข้มข้นนะคะหรือว่าเบอร์โทร 0845990154 ค่ะ
ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวขึ้นช่องทางไว้ให้นะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ